เนาะแต่ฝนตกเฉยนะครับผม <laughs> อากาศไม่มืดนะครับ แต่ฝนตกนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นสวัสดีครับพี่น้องชาวเรือครับผมนะครับผมวันนี้ น้องหล่อก็มานั่งกินข้าวครับฝนตกนะครับฝนตกนะครับผมดูนี่ครับผม เย็นชุ่มฉ่ำ <laughs> น่าจะเป็นน้ำทะเลหนุนนะครับผมเลยทำให้อากาศ ทำให้ฝนตกเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับชุ่มฉ่ำนะครับฝนตกครับผมอย่างแรงครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูนะครับผม ฝนตกนะครับผม ไม่มืดนะครับไม่มืดกำลังนั่งทานข้าวอยู่นะครับผม ฝนตกเฉยนะครับฝนตกเฉยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีฟ้าร้องหน่อยๆ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ นั่งฟังเสียงฝนนะครับผมนั่งฟังเสียงฝนไปเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณมากครับรอฝนอะไรเนาะก็ ติดฝนครับก็เลยถ่ายคลิปเลยนะครับผมพอดีจะได้คลิปส่งคุณAI เนาะ นี่แหละครับผม ฝนตกลงมาปล่อยๆมันไม่ปล่อยแล้วแรงๆ <laughs> ขอบคุณมาก เอาสนุกสนุกครับเอาสนุก อะไรเนาะก็ ติดฝนครับก็เลยถ่ายคลิปเลยนะครับผมพอดีจะได้คลิปส่งคุณAI เนาะ นี่แหละครับผม นั่งรอฝนหยุดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ได้คลิปแล้วได้คลิปฝนตกให้ดูนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เย็นชุ่มฉ่ำกำลังใจนะครับผมเนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วงานนี้นะครับผม <laughs> น่าจะเป็นน้ำทะเลหนุนนะครับผมเลยทำให้อากาศ ทำให้ฝนตกเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับทุกกำลังใจนะครับผม นี่แหละครับฟ้าใสขนาดนี้ไม่น่าตกนะครับผมแต่ตกเฉยนะครับผม น้ำทะเลหนุนหรือเปล่าก็มาเป็นกำลังใจนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม น้องหล่อก็จะให้ดูฟ้าก็ไม่ได้ฝนตกครับเดี๋ยวเป็นหวัดอีกเนาะเดี๋ยว จะเป็นฝนหยุดถึงจะเข้าโรงงานได้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เริ่มจะมีฟ้าร้องนะครับฟ้าร้องนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณกำลังนั่งทานข้าวอยู่นะครับผม ฝนตกเฉยนะครับฝนตกเฉยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีฟ้าร้องหน่อยๆ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เย็นชุ่มฉ่ำเนาะแต่ฝนตกเฉยนะครับผม <laughs> อากาศไม่มืดนะครับ แต่ฝนตกนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นชุ่มฉ่ำนะครับฝนตกครับผมอย่างแรงครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูนะครับผม ฝนตกนะครับผม ไม่มืดนะครับไม่มืดนะแต่ฝนตกเฉยนะครับผม <laughs> อากาศไม่มืดนะครับ แต่ฝนตกนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็น ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เย็นชุ่มฉ่ำก็มาเป็นกำลังใจนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม น้องหล่อก็จะให้ดูปลาก็ไม่ได้ฝนตกครับเดี๋ยวเป็นหวัดอีกเนาะเดี๋ยว จะเป็นอะไรเนาะก็ ติดฝนครับก็เลยถ่ายคลิปเลยนะครับผมพอดีจะได้คลิปส่งคุณAI เนาะ นี่แหละครับผม <laughs> น่าจะเป็นน้ำทะเลหนุนนะครับผมเลยทำให้อากาศ ทำให้ฝนตกเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับกำลังนั่งทานข้าวอยู่นะครับผม ฝนตกเฉยนะครับฝนตกเฉยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีฟ้าร้องหน่อยๆ ขอขอบคุณทุกกำลังใจชุ่มฉ่ำนะครับผมเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันนะครับผม มาแบบไม่มีปีไม่ ทักทายกันยามเย็นนะครับยามเย็นนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เย็นชุ่มฉ่ำทุกกำลังใจนะครับผม นี่แหละครับฟ้าใสขนาดนี้ไม่น่าตกนะครับผมแต่ตกเฉยนะครับผม น้ำทะเลหนุนหรือเปล่าก็มาเป็นกำลังใจนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม น้องหล่อก็จะให้ดูปลาก็ไม่ได้ฝนตกครับเดี๋ยวเป็นหวัดอีกเนาะเดี๋ยว จะเป็นหวัด ทักทายกันยามเย็นนะครับยามเย็นนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ไม่รู้จะ น่าทุกกำลังใจนะครับผม นี่แหละครับฟ้าใสขนาดนี้ไม่น่าตกนะครับผมแต่ตกเฉยนะครับผม น้ำทะเลหนุนหรือเปล่า นั่งฟังเสียงฝนนะครับผมนั่งฟังเสียงฝนไปเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณมากครับรอผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ไม่รู้จะ เนาะแต่ฝนตกเฉยนะครับผม <laughs> อากาศไม่มืดนะครับ แต่ฝนตกนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม น้องหล่อก็จะให้ดูปลาก็ไม่ได้ฝนตกครับเดี๋ยวเป็นหวัดอีกเนาะเดี๋ยวจะเป็นหวัด ฝนตกลงมาปล่อยๆไม่ปล่อยแล้วแรงๆ <laughs> ขอบคุณมาก เอาสนุกสนุกครับเอาสนุก ทุกกำลังใจนะครับผม นี่แหละครับฟ้าใสขนาดนี้ไม่น่าตกนะครับผม แต่ตกเฉยนะครับผม น้ำทะเลหนุนหรือเปล่า ทักทายกันยามเย็นนะครับยามเย็นนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ชุ่มฉ่ำนะครับฝนตกครับผมอย่างแรงครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูนะครับผม ฝนตกนะครับผม ไม่มืดนะไม่มืดอะไรเนาะก็ ติดฝนครับก็เลยถ่ายคลิปเลยนะครับผมพอดีจะได้คลิปส่งคุณAIเนาะ นี่แหละครับผม <laughs> น่าจะเป็นน้ำทะเลหนุนนะครับผมเลยทำให้อากาศ ทำให้ฝนตกเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับนั่งรอฝนหยุดนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม น้องหล่อก็จะให้ดูปลาก็ไม่ได้ฝนตกครับเดี๋ยวเป็นหวัดอีกเนาะเดี๋ยวจะเป็นก็จะมานี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม นั่งรอฝนหยุดนะครับ กำลังนั่งทานข้าวอยู่นะครับผม ฝนตกเฉยนะครับฝนตกเฉยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีฟ้าร้องหน่อยๆ ขอขอบคุณทุกกำลังชุ่มฉ่ำนะครับฝนตกครับผมอย่างแรงครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูนะครับผม ฝนตกนะครับผม ไม่มืดนะครับไม่มืดนั่งรอฝนหยุดนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เย็นชุ่มฉ่ำทุกกำลังใจนะครับผม นี่แหละครับฟ้าใสขนาดนี้ไม่น่าตกนะครับผมแต่ตกเฉยนะครับผม น้ำทะเลหนุนหรือเปล่าชุ่มฉ่ำนะครับผมเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันนะครับผม มาแบบไม่มีปีไม่กำลังนั่งทานข้าวอยู่นะครับผม ฝนตกเฉยนะครับฝนตกเฉยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีฟ้าร้องหน่อยๆ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ฝนตกลงมาปล่อยๆไม่ปล่อยแล้วแรงๆ <laughs> ขอบคุณมาก เอาสนุกสนุกครับเอาสนุก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่นะครับผมเดี๋ยวไลฟ์สด ร้องเพลงให้ฟังไม่ได้ <laughs> นั่งฟังเสียงฝนนะครับผมนั่งฟังเสียงฝนไปเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณมากครับรอฝนนั่งรอฝนหยุดนะครับ เนาะแต่ฝนตกเฉยนะครับผม <laughs> อากาศไม่มืดนะครับ แต่ฝนตกนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม